หลายคนอาจตั้งคำถามในใจว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่ที่บรรดาเจ้าหน้าที่อยู่ขั้นท้องถิ่นลักขายที่ดินให้กับบรรดานายทุนได้ จากเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องที่ดินระหว่างนายทุนจีนกับประชาชนอยู่บ้านหนองหินและบ้านไซดอนโขงเมืองสนามไช แขวงอัตตปือในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จนกลายเป็นกระแสดังมีการวิพากษ์วิจารณ์ลามไปถึงพรรคและรัฐบาลลาวที่ได้ปล่อยให้นายทุนจีนเข้ามามีอำนาจบุกรุกยึดเอาพื้นที่ทำการผลิตจากประชาชนลาว ต่อกับเหตุการณ์นี้ภายหลังเกิดมีกระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศ อำนาจการปกครองของทั้งสองบ้านก็ได้ออกมาชี้แจงและได้ศึกษาอบรมประชาชนผู้ที่อัดคลิปแล้วนำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ จนสร้างความเสื่อมเสียให้บริษัทผู้ลงทุนและสร้างความเสื่อมเสียให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ประชาชนผู้ที่อัดคลิปออกมาขอโทษสังคม
ນ້ອງກໍມາຕອນທ້າຍເນາະ ຕອນສີ່ໂມງປາຍ ນ້ອງໄດ້ອັດຄລິບປະມານສີ່ໂມງຫ້າສິບ ຕອນນ້ອງຊິໄດ້ອັດຫັ້ນເຫັນຈີນ ພໍ່ເຂົາໄປຫ້າມ ເຂົາຫ້າມບໍ່ໃຫ້ເຂົາ ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ຟ້າວໃຫ້ເຂົາດຸດ ທີ່ເຂົາກໍເຂົ້າມາຫຸ້ມພໍ່ ພີ່ນ້ອງກໍເລີຍໄດ້ອັດຄລິບ ຄວາມຮູ້ແບບບໍ່ເຖິງການນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍບໍ່ຈັກ ຄິດບໍ່ທັນອີ່ສັງຫັ້ນນະ ຄວາມສະຖານຢ້ານກົວແນວເຂົາເຂົ້າມາຫຸ້ມພໍ່ຫັ້ນນະ ກໍຍ້ອນບໍ່ຮູ້ນີ້ແຫຼະ ຍ້ອນຄວາມຮູ້ບໍ່ເຖິງການອີ່ສັງນີ້ແຫຼະ ຮູ້ບໍ່ທັນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ຄັນຜິດ
ต่อกับเรื่องนี้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ รายงานว่า ต่อกับข้อขัดแย้งเรื่องที่ดินอยู่ที่บ้านหนองหินและบ้านไซดอนโขงเมืองสนามไชแขวงอัตตปือในกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจนกลายเป็นกระแสดังอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ สาเหตุหลักเกิดมาจากเจ้าหน้าที่ขั้นท้องถิ่นได้ขายดินในเขตดังกล่าวให้กับนักลงทุนจีนเพื่อนำไปปลูกกล้วยและปลูกทุเรียน แต่การขายดินให้นักลงทุนจีนในเทื่อนี้ บางพื้นที่ได้ครอบคลุมเอาพื้นที่ทำการผลิตของประชาชน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรู้เห็นเรื่องนี้เปิดเผยกับสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ว่า เจ้าหน้าที่ในขั้นท้องถิ่นได้ขายที่ดินในเขตบ้านหนองหินและบ้านไซดอนโขงให้กับนักลงทุนจีน รวมทั้งเบิดประมาณ แปดร้อย เฮกตาร์ ราคาขายตกเฮกตาร์ละ แปด ล้านกีบ เฉพาะที่ดินในเขตบ้านหนองหิน เจ้าหน้าที่ขั้นบ้านและเมืองได้เงินไปประมาณ หกพัน ล้านกว่ากีบ ส่วนที่ดินอยู่ในเขตบ้านไซดอนโขง เจ้าหน้าที่ขายให้นายทุนจีนทั้งเบิดประมาณหกร้อยเฮกตาร์ ราคาเฮกตาร์ละหกล้านกีบ แต่ที่ดินในเขตนี้นายทุนจีนสามารถบุกเบิกได้เพียงสองร้อยเฮกตาร์ หลังจากนายทุนจีนได้จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ขั้นบ้านและเมืองสำเร็จแล้ว นายทุนจีนก็ได้เข้าไปบุกเบิกพื้นที่ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนในการเซ็นขายดินก็พากันเอาเงินไปกินหมดแล้ว ดังนั้นมันจึงเกิดข้อขัดแย้งกับประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดิน ท่านกล่าวอีกว่า ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ขั้นบ้านและเมืองสนามไชบ่ยอมออกเอกสารใบตาดินถาวรให้ประชาชน เพราะเจ้าหน้าที่ต้องการเก็บที่ดินดังกล่าวเอาไว้ขายให้นายทุนจีน ประชาชนอยู่แขวงทางภาคใต้ของลาวท่านหนึ่งกล่าวว่า ปัจจุบันนักลงทุนจีนได้เข้ามาเลาะหาซื้อที่ดินอยู่ในเขตภาคใต้เป็นจำนวนหลาย การซื้อที่ดินของนายทุนจีนจะใช้ชื่อคนลาวเป็นเจ้าของแทน เพราะกฎหมายลาวบ่อนุญาตให้คนต่างประเทศซื้อดินหรือครอบครองที่ดินได้ กฎหมายลาวมีแต่อนุญาตให้คนต่างประเทศเช่าหรือสัมปทานที่ดินได้เท่านั้น ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ภายหลังข้อขัดแย้งได้กลายเป็นกระแสดังอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ และมีการวิพากษ์วิจารณ์ลามไปถึงพรรคและรัฐบาลลาว ห้องว่าการแขวงอัตตปือจึงได้ออกแจ้งการสั่งให้บริษัทซีซินพัฒนากสิกรรม กับบริษัทกองแก้วพัฒนากสิกรรม หยุดการบุกเบิกที่ดินในเขตขัดแย้งชั่วคราวไปก่อน เพื่อให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาความบ่สงบให้สำเร็จก่อน จากแจ้งการดังกล่าวระบุชัดเจนว่าทั้งสองบริษัทได้รับอนุญาตสัมปทานที่ดินจากแขวงอัตตปือแบบถูกต้อง แต่อย่างใดก็ตามประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่รู้เห็นในเรื่องนี้ก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ขั้นบ้านและขั้นเมืองสนามไชแขวงอัตตปือเป็นคนเซ็นขายที่ดินดังกล่าวให้กับนายทุนจีน ต่อกับประเด็นเจ้าหน้าที่ขั้นท้องถิ่นลักขายที่ดินให้กับบรรดานายทุน หลายคนอาจตั้งคำถามในใจว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่ที่บรรดาเจ้าหน้าที่อยู่ขั้นท้องถิ่นลักขายที่ดินให้กับบรรดานายทุนได้ เพื่อตอบข้อสงสัยนี้ ท่านพันคำวิภาวันได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในกลางเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ในสภาแห่งชาติในตอนที่ท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศลาว ในตอนหนึ่งว่า
ວຽກອັນທີ່ສຳຄັນທີ່ລັດຖະບານຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ນີ້ ອັນທີໜຶ່ງ ການຂຶ້ນທະບຽນອອກໃບຕາດິນນີ້ຍັງບໍ່ທັນສຳເລັດ ອັນນີ້ຈະຕ້ອງໄດ້ພະຍາຍາມ ການກຳນົດປະເພດດິນປະເພດປ່າກໍໃຫ້ສຳເລັດ ຄັນອັນນີ້ສຳເລັດກໍຈະສະຫງົບ ແຕ່ຜ່ານມາຍ້ອນອັນນີ້ມີຊ່ອງວ່າງໃຫ້ຄົນສວຍໂອກາດ ອັນທີສອງ ການຈັບຈອງບຸກລຸກກໍແມ່ນອາໄສຊ່ອງວ່າງຂອງກົດໝາຍ ອາໄສຊ່ອງວ່າງຂອງກົດໝາຍວ່າດ້ວຍປ່າໄມ້ ວ່າດ້ວຍທີ່ດິນ ບາງເທື່ອແລ້ວແມ່ນເຮັດໄປກ່ອນ ບຸກເບີກໄປກ່ອນ ຈຶ່ງມາຂໍອະນຸມັດ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໜ້ອຍປານໃດເດ້ ອັນນີ້ພວກສະຫາຍຢູ່ທ້ອງຖິ່ນກໍຄືຊິເຫັນ ແມ່ນບໍ່ວ່າມັນຂີ້ດື້ອີໄດ້ ອັນຜູ້ເຂົາຢາກໄດ້ຫັ້ນນະ ມັນງ່າຍປານໃດເດ້ ເວົ້າແລ້ວເອົາ เขาก็เอารถเขาได้ เขาก็เอาวัตถุเขาได้ อันนี้ได้หมดเงินเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน แล้วเอาไปจังซั่น เอาอยู่ไสข่อยอนุมัติเจ้ามื้อใดนี่ตัดค่าอีก หรือว่าอนุมัติถูกต้องแล้ว เวลาไปบุกเบิก เวลาไปเฮ็ดลามไปใส่ของผู้อื่นอีก กายอัตราที่เฮากำหนด เฮาแบ่งดินแบ่งป่าเป็นไม้ไว้แล้วก็ขายแล้วเด้ บางทีไม้บ่ทันแล้วก็มาเจ้าขายก่อนแล้ว <laughs> ไม่เห็นบ่เวนนะหลายอันพวกสหาย ฉะนั้นจะได้เอาใจใส่เนาะ คืออันป่าสงวนแห่งชาตินี่ก็เอ้ยหมดอันอันไม้อยู่ป่าสงวนนั่นนะ จักไผต่อไผเลยไปลักตัดหั่นนะ ขอให้สภาแห่งชาติและสภาท้องถิ่นเอาใจใส่ เพราะว่าการคุ้มครองปัญหาที่ดินนี่รัฐบาลก็ออกแต่กฎหมายออกนโยบายรวม แต่การคุ้มครองตัวจริงน่ะมันแม่นขั้นเมืองขั้นบ้านพุ่นได้สาย อันนี้ขออภัยเนาะ ผ่านมาในบ้านขายดินรัฐนี่ก็บ่น้อยได้ เออ นักธุรกิจไปว่า เออ อันพอมีบ่ดินรัฐวาง เออ มีมีมีเออ มาเฮาสิเฮ็ดทางเข้าบ้านให้ เซ็นให้เลยเด้นี่ ไปกวดมันแม่นบักหลายๆอันนี้นะ บางเทื่อเออแต่เฮาสิดึงสายไฟมาให้บ้านเด้อ เออ เอาให้ได้ดิน ให้เลยเด้นี่ ก็เห็นใจว่ายอดอยากได้เห็นอะไรซั่น แต่ว่ามันบ่ถือกฎหมายดิ มันสร้างปัญหาดิ มันเป็นแนวนั้นพวกสหาย